ครับ ครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านครับ ก็อาจารย์ ชัยก็หลังหวยออกแล้วก็จะมาแสดงความยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกครับ ก็หลังจากหวยออกไปแล้ว สลากกินแบ่งรัฐบาลของเราก็ออก725ข้างบนข้างล่างก็70ครับ เลขของอาจารย์ชัยก็ ปักหลัก วิ่งบนหลักหน่วยก็เข้าที่5นะครับงวดนี้ ก็แสดงความดีใจกับเพื่อนสมาชิก ที่วิ่งครับ วิ่ง5ก็ เข้าไปที่5ครับ เรียกวิ่งบนล่างก็โอ้ เข้า ทั้งบนทั้งล่างเลยครับ เข้าบนเข้าล่างเลย เข้าบนเข้าล่างเลย เข้าบนเข้าล่างเลยครับ เข้าบนเข้าล่างเลย ก็2นี่ก็เข้าที่หลัก10นะครับ อันนี้ก็เข้าที่ หลักหน่วยของเลขล่างครับ งวดที่แล้วอาจารย์ชัยก็ จับคู่2ชุดเนี้ย จับคู่2ชุดเนี้ย <coughs> จับคู่2ชุดเนี่ย เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยครับเข้าบนเข้าล่างเลย เข้าบนเข้าล่างเลย เข้าบนเข้าล่างเลย อาจารย์ก็ จะมาให้เพื่อนๆสมาชิกดูนะครับ โอ้โห เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย นี่ของเราวิ่งบนวิ่งล่าง เราก็ได้012อ่ะ012นะครับ012 012แล้วก็ สูตรปักหลักหน่วยครับหลักหน่วย ของเราก็ได้547ครับนะครับ547ครับ อาจารย์ชัย ก็จับคู่มาแล้วครับ จับคู่มาก็ ไปเก้าชุดครับ9ชุด โอ้โห เข้าบนตรงแล้วครับ25แล้วเข้าล่างเข้าตัวกลับครับ แต่ก็ถือว่าเข้าครับโอ้โห ก็ ยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับ วันนี้ ที่อาจารย์ชัยก็ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยครับ เข้าทั้งบนทั้งล่าง เดี๋ยวงวดวันที่1 สิงหาเนี่ยอาจารย์จะมาจับคู่ให้เพื่อนๆสมาชิก ได้เอาไป ซื้อก่อนใครเลย ซื้อลอตเตอรี่นะ เดี๋ยวจะ ไม่ทัน งวดที่แล้วก็ อยากให้เพื่อนๆสมาชิกเอาไปใช้ดูนะครับ ชุดนี้ก็ยังโอเคอยู่เดินดีตลอดครับเดินดีตลอด ปักหลักหน่วยเนี่ยก็โอ้เข้าเต็มๆเลยครับ วิ่งบนวิ่งล่างเนี่ยโอ้โหตัวเนี้ยอยากไปให้พิจารณาดูนะครับ วันนี้วิ่งบนวิ่งล่างเนี่ย เข้ามา10 งวดติดแล้วครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างตลอดเลยครับเนี่ย ตั้งแต่1 มีนาครับ แล้วงวดนี้อาจารย์จะมาคำนวณ จับคู่ให้ สมาชิก อีกครั้งครับ ก็ แสดงความยินดีกับ สมาชิกทุกๆท่านครับที่ได้ครับ ท่านที่ไม่ได้ก็สู้ต่อไปครับ มันอยู่ที่ดวงวาสนาของเราเนาะ เรื่องนี้ ก็แนวทางก็เป็นส่วนหนึ่ง วาสนาก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่จะให้เพื่อนสมาชิก ได้โชคดีมีชัย ก็อาจารย์ชัยก็จะพยายามหาสูตรดีๆเด็ดๆให้เพื่อนสมาชิก เราจะรวยไปด้วยกัน ก็ให้เพื่อนๆสมาชิกติดตาม ของช่องอาจารย์ชัยไว้นะครับ ช่วงนี้มีแต่รวยถ้าชอบก็กดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้อาจารย์ชัยด้วยครับกดใจเพื่อเป็นกำลังใจ ให้คลิปต่อๆไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ ก่อนอื่นก็อวยชัย ให้สมาชิกทุกท่านจงโชคดีมีชัยในวันที่1 สิงหาคม สิงหานี่ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆสวัสดีครับ